สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรีดาวรรณ ฤทธิ์แดง รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ โปรแกรมภาษาไทย คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐานค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน แนวคิดเป็นขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เริ่มต้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นโดยสร้างความรู้จากขบวนการทำงาน กลุ่ม ตัวปัญหาจะเป็นจุดตั้งต้นของขบวนการเรียนรู้ และเป็นตัวกระตุ้นการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาด้วยเหตุผล และการสืบค้นหาข้อมูลเพื่อเข้าใจกลไกของตัวปัญหา รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง กำหนดปัญหา จัดสถานการณ์ต่างๆ การกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ มองเห็นปัญหากำหนด สิ่งที่เป็นปัญหาที่ผู้เรียนอยากรู้ อยากเรียน และเกิดความสนใจที่จะค้นหาคำ สอง ทำความเข้าใจกับปัญหา ผู้เรียนจะต้องสามารถอธิบายสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาได้ สาม ดำเนินการศึกษาค้นคว้ากำหนดสิ่งที่ต้องการเรียนและดำเนินการศึกษา ค้นคว้าอย่างหลากหลาย สี่ สังเคราะห์ความรู้ ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้จากการค้นคว้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน อธิบายผลและสังเคราะห์ความรู้ที่ได้มาว่ามีความเหมาะสม หรือไม่ ห้า สรุปและประเมินค่าของคำตอบ ผู้เรียนแต่ละกลุ่มสรุป สรุปผลงานของกลุ่มตนเอง ประเมินผลงานว่าข้อมูลที่ได้ค้นคว้ามีความเหมาะสมเพียงใด โดยการตรวจสอบแนวคิดภายในกลุ่มของตนเองอย่างอิสระ ทุกกลุ่มร่วมกันสรุปองค์ความรู้ในภาพรวมของปัญหาอีกครั้ง หก นำเสนอและประเมินผลงาน ผู้เรียนนำข้อมูลที่ได้มาจัดระบบองค์ความรู้และนำเสนอในรูปแบบผลงานที่หลากหลาย ผู้เรียนทุกคนและผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับปัญหา รวมการประเมินผลงาน ประโยชน์ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนในด้านทักษะและขบวนการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียนให้ความสามารถเรียนรู้โดยการชี้นำตนเอง ซึ่งผู้เรียนจะได้รับฝึกฝนการสร้างองค์ความรู้โดยผ่านขบวนการคิดด้วยการแก้ปัญหาอย่างมีความหมายต่อผู้เรียน ลักษณะสำคัญจากการจัดการเรียนรู้รูปแบบใช้ปัญหาเป็นฐานนั้นประกอบด้วย หนึ่ง ต้องมีสถานการณ์ที่เป็นปัญหาและใช้ปัญหานั้นมาเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ สอง ปัญหาที่นำมาใช้ต้องมาจากสิ่งใกล้ตัวจากผู้เรียน และผู้เรียนมีโอกาสพบเจอ สาม ผู้เรียนรู้ต้องเลือกแฟ้มวิธีการและประเมินผลด้วยตนเอง สี่ เน้นให้ผู้เรียนรู้เป็นกลุ่มย่อยเพื่อประโยชน์ในการค้นคว้าหาความรู้และรับส่งข้อมูลร่วมกัน ห้า เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรียนรู้แบบทักษะขบวนการต่างๆ เข้าใจด้วยกัน หก ความรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อจัดการเรียนรู้ผ่านขบวนการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐานแล้วเท่านั้น เจ็ด ใช้การประเมินผลตามสภาพจริง โดยพิจารณาความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานของผู้เรียน